สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Makeover รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ชมให้มีความมั่นคงทางการเงิน ร่วมเปลี่ยนแปลงไปกับเราในรายการ Money Makeover
คราวที่แล้วเนี่ยพี่โก้เราคุยกับคุณผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับภาษี
ฮะ
แล้วก็มีอะไรเรื่องราวอะไรบ้างเนี่ยที่สามารถไปลดหย่อนภาษีได้
อืม
ก็อย่างที่บอกนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่า
ครับ
ใครก็ตามที่อาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องภาษีก็ง่ายมาก โปรโมทซะเลย
ซื้อเราอ่านนะฮะ
<laughs> โปรโมทซะเลยนะฮะ
พิมพ์ครั้งที่สองแล้วนะฮะ
101ปฏิบัติเอาเหรอเพียงภาษีเหรอ
นี่ฉบับพิมพ์ครั้งที่สอง
โอ้โหไฮโซ ไหนดูดิมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอ๋อไม่ค่อยอ๋อนี่ไงพิมพ์ที่2 โอเคนะครับก็101ปฏิบัติการพลิกชีวิต
อ่า เปลี่ยนนิดหน่อย
Money Makeover นะครับหน้า83ใช่ไหม
ใช่
83นะครับไปดูได้ว่ามีอะไรที่สมควรจะไปหักภาษีได้และไปหักเพราะว่าไม่งั้นเราเสียโอกาส
นี่มันจะมีคำถามอย่างที่คุณถามไว้คราวที่แล้วเนี่ยกรณีที่ไม่ได้มีเงินเดือนประจำเนี่ย มันก็จะสลับทับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง
อย่างผมเป็นต้น
เพราะเนื่องจากเราไม่มีรายได้ที่เข้ามาแบบสม่ำเสมอมันขึ้นขึ้นลงลงพวกนี้ อาทิ
นักแสดง
นักแสดงผู้ดำเนินรายการพิธีกรมัคคุเทศก์นะฮะ
พิธีกร
หรือแม้แต่คนรับจ้างทำของทั่วๆไปเช่น
ทำของ
เขียนเว็บไซต์ให้ชาวบ้านอะไรเงี้ยคือรับจ้างทำของเป็นพวกฟรีแลนซ์หรือแบบทำ
ก็คือฟรีแลนซ์
production house เล็กๆที่แบบรับ job อ่ะนะก็ไปทำหนังโฆษณาไปทำ teaser ad ไปทำนู่นทำนี่ออกแบบตกแต่งอะไรพวกนี้
ครับ
รายได้พวกนี้มันไม่สม่ำเสมอมันมาบางครั้งมันมา
ใช่ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มา
ปีหนึ่งมันมาก้อนใหญ่ๆสัก 2-3 ก้อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลายคนไปเข้าใจผิดว่าไอ้เงินที่เขาหัก
<laughs> ครับ
ไปแล้วจากคนที่เขามาว่าจ้างเรานะคือการที่เราเสียภาษีไปแล้ว คือเข้าใจถูกแค่ครึ่งเดียวใช่คุณเสียภาษีไปแล้วแต่ว่าเขามันเป็นภาษีหักณที่จ่าย ของ คุณซึ่งหลวงเขากำหนดว่าต้องหักณที่จ่ายทันทีก็คือว่า
มันต่างกันยังไงฮะ
ผู้ว่าจ้างเราเนี่ยเขาจะหักณที่จ่ายเราอันนั้นเป็นเรื่องที่ผู้ว่าจ้างเขาต้องเสียภาษีให้รัฐ ไม่ใช่เรา
ไม่เกี่ยวกับเรา
เราเนี่ยในฐานะที่เราได้รายได้จากผู้ที่เขาว่าจ้างเรา
อ่า
เมื่อมารวมๆกันเป็นรายได้เท่าไหร่แล้วเราก็ยังจำเป็นต้องไปทำว่ารายได้ทั้งปีเราเท่าไหร่
ครับ
เรามีฐานภาษีเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ไปจ่ายภาษีให้หลวงซะ
อืม
ส่วนไอ้ภาษีไอ้ตรงนั้นเนี่ยเป็นผู้ว่าจ้างเขาหักหน้าที่จ่ายเอาไว้
อืม
แล้วก็นำส่งสรรพากรให้เรา
อืม
เพราะฉะนั้น หลักการสำหรับพวกพี่มีอาชีพอิสระก็คือพึงจดบันทึก ว่าได้รายได้มา
<laughs> เคยทำ
ต่อปีต่อปีเนี่ยมันสักเท่าไหร่ นะฮะแล้วก็บางคนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นกันเยอะพวกนักวางแผนภาษีเนี่ย ที่เขาเชี่ยวชาญด้านภาษีมือกฎหมายด้านภาษีเนี่ยเขาก็ไปแนะนำให้จัดตั้งคณะบุคคล
ครับ
เคยได้ยินไหม
เออผมได้ยินบ่อยมาก
เขาก็บอกว่าจัดตั้งคณะบุคคลขึ้นมานะอย่าให้มันเป็น
ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ
นิติบุคคลคืออย่าไปจัดจดเป็นหจก.หรือเป็นบริษัทนะให้จดคณะบุคคล
คือมีสองคนก็ได้
มีสองคนขึ้นไปซึ่งความเดิมเนี่ยมันใช่ก็คือว่าคณะบุคคลเนี่ยในความหมายคือว่า
อ่า
เหมือนคุณกับผมแล้วก็สมมติน้องๆจัดตั้งคณะบุคคลมารวมกัน5คน แล้วก็มีรายได้เข้ามาจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอถึงปุ๊บก็เอาไปถึงสิ้นปีก็เอาไอ้รายได้ที่ได้มาเนี่ยไปเสียภาษี
ครับ
ทีนี้มันก็เหมือนถูกเฉลี่ย ใช่ไหมแต่ว่าปัญหามันก็คือว่าถ้าเกิดถึงรายได้ไม่ถึงเกณฑ์แล้วมันก็จะมีสิทธิประโยชน์อะไรของมันว่าไปเรื่องของหน้าบุคคล แต่ระยะหลังๆเนี่ยสรรพากรเขาบอกเอ๊ะมันซิกแซกนี่ซิกแซก
รู้ รู้รู้เออ
เขาก็บอกว่าต่อไปนี้ไม่ได้ คุณจัดตั้งคณะบุคคลขึ้นมาสมมติว่าคุณมี5คนแต่ถ้ารายได้ที่เข้ามาจากคณะบุคคลมันมาจากคนคนเดียวเนี่ย เขาเคลมคนคนนั้น
แล้วเขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
เขาดูได้ว่าไอ้หลักฐานการจ่ายเนี่ยมันจ่ายออกมาเนี่ยใครเป็นตัวทำเงิน
คนได้หนึ่งคณะบุคคลละไปจดกันคนนี้อีกคนหนึ่งก็ได้อีกกลุ่มหนึงละเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ก็ไปจดอีก ใช่ใช่ ไม่ได้ละคือยังทำได้แต่เขาก็ไล่เบี้ยคุณได้เพราะเขาถือว่ารายได้มันมาจากคนคนเดียวมาพูดถึงกองทุนในลักษณะที่มันเป็นในรูปของกองทุนที่มันอยู่ใน
อ๋อ
ลักษณะของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ครับ